สวัสดีครับ ผมพาเวฟพันธ์นะครับ วันนี้จะพามาลง Alteana Nest นะครับ ซึ่งเป็นอีเวนต์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ สำหรับ Alteana ก็สามารถลงได้ หนึ่งถึงสี่ คนนะครับ จะลงคนเดียวก็ได้ หรือว่าจะลงเป็นปาร์ตี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ คนก็ได้นะครับสำหรับบัตรก็ได้จากการทำ quest board หนึ่งรอบนะครับ ก็แค่ไปทำ quest board ให้สำเร็จหนึ่งรอบมันก็ได้แล้วนี่ครับ ง่ายครับ ไม่ยาก ทางเข้านะครับก็อยู่ที่ สวนสนุกครับ Wonderful Theme Park นะ ส่วนของรางวัลที่ได้ก็จะเป็นของเติบโตนะครับ พวก Red Blue Powder แล้วก็ Ingot แล้วก็รางวัลพิเศษก็จะเป็น Guide Star กับ ไอ้ วัตถุดิบในการบวกซอสใหม่นะครับ ส่วนวิธีการลงก็ไม่ยากนะครับ ห้องแรกก็ไปตีพวกไอ้ของที่มันเรืองแสงแบบนี้ครับ ก็ตีไม่ให้หมดเลย ตีให้มันพัง ผมลืมบอกไปครับว่าดันนี้เป็นดันปิดของนะครับ นี่ครับ ตีให้มันพังให้หมดครับ แล้วก็เวฟต่อไปก็แค่ ตีกระรอกให้ตายให้หมดนะครับ ตามเวลาที่มันกำหนดครับ แต่ว่าตีแป๊บเดียวครับ คนเดียวก็ตีไหวไม่ยาก จากนี้ก็เก็บอาวุธนะครับ แล้วก็เดินไปธรรมดานะครับ เลือกเลยครับว่าจะเดินทางไหน เพราะว่ายังไงเดินไปให้มันติดเขาเรียกนะ ติด ติดหนืดยังไงก็ทันครับ สามสิบวิ ดีกว่ากระโดดไปกระโดดมาแล้วตกลงไปอดของรางวัลนะครับ หรือว่าจะเดินไต่กำแพงทางขวามือก็ได้นะครับ ก็คือเดินไต่กำแพงไปเลย มันจะมีวิธีการไต่อยู่นะแต่เดินแบบนี้ก็ได้ครับง่ายดี นี่ครับเวลาเหลือๆ ต่อมาในบอสสุดท้ายก็ฆ่ามันให้ตายนะครับ แล้วก็รับของรางวัล ตายไปตายไปเรียบร้อย ถ้าเกิดว่าเราทำอีเวนต์ห้องหนึ่งห้องสองสำเร็จนะครับ โดยไม่พลาดเลย เราก็จะได้กล่องสองกล่องมาเปิดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ